ข้าวโพดข้าวเหนียวต้มค่ะ ว้าว จะกินหมดไหม ฝักใหญ่มากนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ไม่ใช่สวิต แล้วดูกล่องที่น้องเขาฝากไปรษณีย์มา โอ้ย กินหมดไหมจ๊ะ เยอะจริงๆ มากินด้วยกันจ้า ใหญ่จริงๆ พี่น้อง อยู่ในกล่องอีกเพียบเลย ดู น้องฝากมาให้ มากินด้วยกันจ้า นี่สุกแล้ว ฝักใหญ่มาก เต็มเต็มเลยพี่น้อง นี่ เห็นไหมคะ ร้อน ไอออกอยู่ ว้าย เห็นไอออกไหมคะ ร้อน นี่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  ใหญ่มากเอก เม็ดเต็มดี นิ่ม ว้าย มากินด้วยกันเด้อ มากินด้วยกัน